ย้อนกลับไปในปี 1984 Elizabeth Fritzl อายุเพียง 18 ปี ขณะนั้นอาศัยอยู่กับครอบครัวในเมือง Amstetten ประเทศออสเตรีย จู่ๆ เธอก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ครอบครัวแจ้งความและพ่อของเธอ Josef Fritzl รายงานว่าเธอหนีออกจากบ้านไปเข้าร่วมลัทธิศาสนา Josef Fritzl ไม่ได้เป็นเพียงพ่อของเอลิซาเบธแต่ยังเป็นอสูรในคราบพ่อ เขาใช้เวลากว่า 10 ปีสร้างห้องใต้ดินลับในชั้นใต้บ้านของตัวเอง โดยมีประตูนิรภัยหนักเกือบ 500 กิโลกรัม ซ่อนอยู่ด้านหลังตู้หนังสือในห้องใต้ดินของบ้าน วันที่ 28 สิงหาคม 1984 เขาลงไปในห้องใต้ดินพร้อมเอลิซาเบธด้วยข้ออ้างว่าจะให้เธอช่วยขนของ แต่เขากลับจับเธอล็อกไว้ข้างใน แล้วปิดผนึกประตูไม่ให้เธอเห็นแสงตะวันอีกเลย ชีวิตในคุกใต้บ้าน 24 ปีในนรก เอลิซาเบธถูกกักขังอยู่ในห้องใต้ดินขนาดเล็กไม่มีหน้าต่าง มีเพียงห้องนอนแคบๆ อ่างล้างหน้า โถส้วมและตู้เย็นเครื่องเดียว ไฟฟ้ามีจำกัด น้ำก็ไหลเป็นบางเวลา แต่สิ่งที่เลวร้ายที่สุดไม่ใช่ความแออัดหรือความมืด แต่คือการที่เธอถูกพ่อแท้ๆ ล่วงละเมิดทางเพศ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ตั้งแต่วันแรกที่ถูกขัง ความโหดร้ายอย่างไม่อาจบรรยาย โจเซฟล่วงละเมิดทางเพศลูกสาวตลอดระยะเวลา 24 ปี เขาบังคับให้เธอดูหนังผู้ใหญ่และสอนท่าทาง เขาล่วงละเมิดทางเพศต่อหน้าเด็กๆ ที่เกิดจากเธอเองในเวลาต่อมา ผลลัพธ์ของความเลว ลูกเจ็ดคนในนรกใต้ดิน ระหว่างการข่มขืนเอลิซาเบธตั้งครรภ์ทั้งหมด 7 ครั้ง ลูกสามคนถูกยกขึ้นมาเลี้ยงด้านบน โดยโจเซฟอ้างว่าเอลิซาเบธฝากให้ดูแล พร้อมเขียนจดหมายปลอมว่าเธอมอบให้ครอบครัว ลูกสามคนเติบโตในห้องใต้ดินมืดๆ ไม่เคยเห็นท้องฟ้า ไม่เคยเดินบนพื้นหญ้า เด็กหนึ่งคนเสียชีวิตหลังคลอดได้ไม่กี่วัน โจเซฟนำร่างเด็กไปเผาทิ้ง
โจเซฟสร้างระบบการกดขี่ที่โหดร้ายข่มขู่เอลิซาเบธว่าห้องขังมีระบบไฟฟ้าแรงสูง ถ้าเธอพยายามหนีจะถูกไฟช็อต ติดกล้องวงจรปิดเพื่อสอดแนม ควบคุมอาหาร การขับถ่าย การนอนอย่างเข้มงวดปี 2008 คดีถูกเปิดเผยเมื่อลูกสาวคนหนึ่งของเอลิซาเบธ เคิร์สติน ป่วยหนักจนใกล้ตาย โจเซฟพาเธอขึ้นไปรักษาที่โรงพยาบาล แพทย์สงสัยเพราะเด็กไม่มีประวัติทางการแพทย์ ไม่มีเอกสาร ไม่มีประกัน และสภาพร่างกายดูเหมือนเด็กที่ไม่เคยได้รับแสงอาทิตย์ เอลิซาเบธถูกพ่อกดดันให้ขึ้นมาอธิบายกับหมอแล้วรีบกลับห้องใต้ดิน แต่เธอแอบกระซิบขอความช่วยเหลือกับหมอ ปี 2008 โรงพยาบาลเล็กแห่งหนึ่ง รับตัวหญิงสาวที่มีอาการโคม่า แพทย์ไม่สามารถระบุประวัติหรือญาติได้ ไม่มีเลขประจำตัว ไม่มีการรักษาก่อนหน้า แต่สิ่งที่ชัดเจนคือ เธอกำลังจะตาย สารวัตรหญิงแคลร่า ไมน์ฮาร์ดสะดุดใจกับชื่อผู้แจ้ง ชายสูงอายุชื่อโจเซฟ ฟริตเซล เขาอ้างว่านอนหมดสติหน้าบ้าน พร้อมจดหมายเขียนด้วยลายมือหญิงสาวชื่อ Elizabeth แต่แคลร่ารู้บางอย่างไม่ถูกต้อง จดหมายนั้นไม่ใช่การเขียนธรรมดา มันคือเสียงร้องจากใต้ดินที่รอการค้นพบ แคลร่าขอหมายค้นบ้านฟริตเซล ทุกอย่างดูธรรมดาเกินไป ภรรยาเขาดูงงงวย เหมือนไม่รู้ว่ามีอะไรผิดปกติ บ้านใหญ่สองชั้น สวนร่มรื่น ห้องครัวเรียบร้อย แต่เมื่อแคลราสังเกตบานตู้ไม้ใต้ชั้นใต้ดิน เธอเจอช่องผนังที่ไม่ควรมี และเบื้องหลังประตูหนานั้นคือ ประตูเหล็กหนา 500 กิโลกรัม พร้อมรหัสกด โจเซฟบอกว่ามันเป็นห้องเก็บของสำคัญ แต่แคลร่าเห็นในดวงตาของเขา ความเย็นชาแบบที่ฆาตกรมี
กลิ่นเหม็นอับของชีวิตที่ไม่มีวันเจอแสงแดด พุ่งออกมา ห้องแคบ 35 ตารางเมตร มีห้องน้ำอ่างน้ำเย็น และที่นอนเล็กสองเตียง หญิงสาวคนหนึ่งนั่งซ่อนมุมห้อง กอดเด็กไว้สามคน เธอคือใคร แคลร่าถามเสียงเบา หญิงสาวเงยหน้าขึ้น ดวงตาขุ่นมัว แต่นิ่งสงบ ฉันชื่อ Elizabeth เป็นลูกสาวของเขา แคลร่าทรุดลงชั่วขณะ Elizabeth เล่าให้คลาร่าฟัง เธอถูกพ่อขังไว้ตั้งแต่อายุ 18 ถูกล่วงละเมิดทางเพศแทบทุกวัน เธอให้กำเนิดลูกทั้งหมด 7 คน โดย 3 คนถูกนำขึ้นไปเลี้ยงข้างบน เด็กอีก 3 คนเติบโตโดยไม่รู้จักดวงอาทิตย์ ฉันกลัวว่าเขาจะทำร้ายลูกถ้าฉันร้องตะโกน ฉันเงียบมา 24 ปี เพราะเขาบอกว่าโลกภายนอกไม่มีใครต้องการฉัน ตำรวจบุกบ้านและค้นพบห้องใต้ดินลับ พร้อมทั้งตัว Elizabeth และลูกอีกสามคนที่ถูกขังร่วมกับเธอ กระบวนการยุติธรรม Josef Fritzl ถูกจับกุมในปี 2008 เขายอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหา ฉันทำไปเพราะฉันควบคุมได้ มันง่ายมากที่จะทำลายจิตใจของใครสักคน ถ้าคุณเลี้ยงเขามาแบบผิดๆ เธอถามว่าเขารู้ไหมว่าเอลิซาเบธรอแสงตะวันทุกเช้า โจเซฟ ฟริตเซลถูกตัดสินในปี 2009 ด้วยข้อหาล่วงละเมิดทางเพศ พันกว่าครั้ง กักขังหน่วงเหนี่ยว ทำคนเสียชีวิตโดยประมาท บังคับให้เป็นทาส กระทำชำเราโดยญาติสายตรง โจเซฟถูกจำคุกตลอดชีวิตในเรือนจำระดับสูงที่ประเทศออสเตรีย ขณะนี้เขาอายุเกิน 80 ปีแล้ว และถูกกักบริเวณอย่างเข้มงวด คลาร่าเดินไปหาเอลิซาเบธซึ่งตอนนี้พักฟื้นในบ้านพักสำหรับเหยื่อคดีพิเศษ คุณไม่ร้องไห้เลย ไม่แม้แต่ตอนเล่าเรื่องพวกนั้น Elizabeth ตอบเพียงสั้นๆ ฉันเคยร้อง แต่ที่นี่ไม่มีใครได้ยิน เธอหันไปหาเด็กคนหนึ่งที่นั่งวาดรูปพระอาทิตย์ เด็กคนนั้นไม่เคยเห็นแสงแดดเลย จนถึงวันนี้ ผลกระทบต่อ Elizabeth และลูกๆ Elizabeth และลูกๆ ต้องผ่านกระบวนการบำบัดจิตใจอย่างหนัก คดีของ Elizabeth Fritzl ไม่ได้จบแค่ในศาล มันจบลงในหัวใจของผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องแบกรับความเจ็บปวดแทนลูกๆ และแทนโลกทั้งใบ
ลูกๆที่โตในห้องใต้ดิน มีปัญหาเรื่องการรับรู้แสง การพูด และการเคลื่อนไหว Elizabeth ใช้เวลานานหลายปีในการฟื้นตัว ก่อนจะย้ายชื่อ เปลี่ยนตัวตนและใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ บทเรียนจากความหฤโหด เรื่องของ Elizabeth Fritzl คือเครื่องย้ำเตือนว่า ปีศาจไม่ได้มีเขาและหาง มันอาจอยู่ในบ้าน ในคนที่เราไว้ใจที่สุด ความเงียบของสังคมทำให้ความชั่วร้ายเติบโต การควบคุมด้วยความกลัวทำให้มนุษย์ยอมจำนนต่อความโหดร้ายที่ไม่มีขอบเขต ในบ้านทุกหลังที่ดูธรรมดา อาจมีเสียงเงียบที่พยายามตะโกนอยู่ใต้ผนัง จงฟังให้ดี เพราะวันหนึ่งมันอาจช่วยใครไว้ได้ ถ้าท่านผู้ชมชอบผลงานของเรา ไม่เป็นการรบกวนฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อสนับสนุนช่องเล็กๆของเราฝังไว้ในจิตในใจทุกท่านด้วยนะครับ